วันที่จ๊ะไปเห็นพ่อจ๊ะ สติจ๊ะก็แตกนะแต่จ๊ะก็พยายามแบบอยู่กับพ่อแล้วก็ เห็นพี่เขายืนร้องไห้อะไรเงี้ยจ๊ะก็เข้าไปกอดเขาวันนั้นน่ะคือจาก 10% น่ะแล้วหมอบอกว่าพ่อเหลือแค่ 1% อะไรเงี้ย เราก็แบบว่าก็ต้องมีเนาะเราก็ยังเป็นมนุษย์เนาะรักโลภโกรธหลงอะไรเงี้ยนะคะ เราก็เลยเฮ้ยฉันห่วงพ่อฉันจังเลยอะไรเงี้ยคือ feel นั้นนะคะ
ทำเอาหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมา คุณพ่อประดิษฐ์ คุณพ่อของนักร้องสาวจ๊ะนงผณี ขี่มอเตอร์ไซค์ประสบอุบัติเหตุ ชนกับรถกระบะ เป็นเหตุให้มีอาการบาดเจ็บสาหัสจ๊ะเองก็คอยดูแลคุณพ่อไม่ห่าง ในวันเดียวกันจะมีงานแสดงด้วยสปิริต เจ้าตัวยังคงทำหน้าที่ไปแสดงให้กับแฟนๆได้ชม แฟนคลับก็ส่งกำลังใจให้จ๊ะ จ๊ะเล่าว่าหมอบอกว่าโอกาสของพ่อมีเพียงแค่ 10% เท่านั้น แต่เธอเลือกที่จะมาแสดง เพราะพ่อเคยพูดเสมอว่าเรามีทุกวันนี้ได้เพราะแฟนคลับ และพ่อเองก็คงอยากให้มาแสดงในวันนี้ เพื่อมาเจอกับแฟนคลับ งานนี้ทำเอาจ๊ะน้ำตาไหลกลางเวทีกันเลยทีเดียว
ดังๆได้ไหมฮะ
เราอยากจะบอกทุกคนว่า ไม่ว่าเราจะกลับไป เจอพ่อหรือไม่เจอพ่อ แต่พ่อก็คงดีใจที่เรามาเจอแฟนคลับนะคะ
ท่ามกลางความเป็นห่วงมากมายจากแฟนๆที่ติดตามข่าวและส่งกำลังใจ แต่ก็ยังมีบางกระแสที่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องของใครผิดใครถูก พอจะตัดหน้ารถเขาจริงไหม หรือยังไง จะมีปัญหากับคู่กรณีหรือเปล่า ล่าสุดจ๊ะได้ออกมาไลฟ์สดพูดเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด
คือตัวจ๊ะเองแล้วก็พี่คนที่คู่กรณีอะไรเงี้ยยังไม่มีการ ทะเลาะกันจ๊ะวันที่จ๊ะไปเห็นพ่อจ๊ะ สติจ๊ะก็แตกนะแต่จ๊ะก็พยายามแบบอยู่กับพ่อแล้วก็ เห็นพี่เขายืนร้องไห้อะไรเงี้ยจ๊ะก็เข้าไปกอดเขาแล้วจ๊ะบอกว่าพี่ใจเย็นๆนะมันจะไม่มีอะไรเชื่อหนูอะไรเงี้ย feel นั้นนั่นแหละ แต่จ๊ะก็จะเข้าใจชาวเน็ตอะจ๊ะอยู่ในมุมที่เข้าใจนะคะคือแต่มันจะมีชาวเน็ตบางประเภทที่แบบว่าโอ้โห ด่าเอาเป็นเอาตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีนะคะก็มีแหละอะไรเงี้ยจ๊ะก็ ปล่อยผ่านเพราะว่าเราอยู่จุดนี้เนาะจุดนี้ก็เป็นจุดที่แบบว่า ก็เข้าใจอะไรเงี้ย เข้าใจมากขึ้นเพราะว่าจะเอาสติอะ ไปอยู่กับการแก้ปัญหาของจ๊ะพ่อจ๊ะดีกว่า ดีไหม ว่าโอเคตอนนี้อาการพ่อเป็นอย่างนี้แล้วถ้าอาการยังไม่ดีขึ้นเราจะไปไหนอะไรยังไงคุณ อาจารย์หมอคนไหนหรืออะไรแค่นั้นนะคะคือถามว่าทุกคนไม่เคยหรอเกิดอุบัติเหตุแค่ล้มแค่มีดบาดอะไรเงี้ยพวกนี้ก็คืออุบัติเหตุใช่ไหมคะ มันก็ ทำความเข้าใจให้ได้นะคะเกิดมาเนี่ย สิวันแรกอะที่จะไปร้องเพลงแล้วจะร้องไห้อะจะพูดตรงๆนะ วันนั้นอะคือจาก 10% อะแล้วหมอบอกว่าพ่อเหลือแค่ 1% อะไรเงี้ย เราก็แบบว่าก็ต้องมีเนาะเราก็ยังเป็นมนุษย์เนาะรักโลภโกรธหลงอะไรเงี้ยนะคะ เราก็เลยแบบเฮ้ยฉันห่วงพ่อฉันจังเลยอะไรเงี้ยคือ feel นั้นนะคะ ก็เลยแบบมันกั้นไม่อยู่จริงๆนะวันนั้นแต่วันนี้ตั้งใจแล้วว่า ไปร้องเพลงสองงานเนี่ย จะไม่มีการร้องไห้ใดๆทั้งสิ้นถ้าไม่ไหวจริงๆจะแบบหันมาข้างหลังแล้วก็แบบฮึบแล้วก็คือแบบคือสิ่งที่จะร้องไห้นะสิ่งที่จะร้องไห้เลยนะคือ สู้ๆจากหน้าเวที เมื่อไหร่ที่คนแบบว่าสู้ๆนะพี่จ๊ะเป็นไงอันนั้นน่ะแม่งโคตรเซนซิทีฟเลยอะแบบ เฮ้ยอะไรเงี้ยนั่นแหละ อาการของพ่อนะคะก็เดี๋ยวจะขอพูดทีเดียวเนาะอาจจะมีแถลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันนี้แค่แบบมาขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแต่จ๊ะ เข้มแข็งพอแล้วก็มีสติมาก ที่สุดสุดท้ายแล้วความเข้มแข็งอย่างเดียวไม่พอต้องมีสติ ให้เรารู้ว่าเราเป็นมนุษย์อะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาเราโชคดีมากๆแหละ เราโชคดีมาก จริงๆแถลงให้ชัดเจนไปเลยค่ะไหนคะฟังนะคะพี่ ไม่ต้องรู้เรื่องคนอื่นได้ขนาดนั้นหรอก จริงๆแถลงให้ชัดเจนไปเลยจะง่ายๆง่ายสุดๆค่ะจะได้ไม่ชัดจะได้ไม่มีใครอันนี้ผิด เสือกเสือก <laughs> สาระแหน่เรื่องของชาวบ้านไม่สาระแหน่เรื่องของตัวเองเพลงมาเลย คือบางทีอ่ะจ้าต้องพูดตรงๆนะบางทีก็ เข้าใจนะอยากรู้จังเลยมันยังไงวะอะไรเงี้ย วันที่8เนี่ยอย่าลืมไปเลือกตั้งกัน นะ คนแบบโอ้ยอยากรู้กูจะต้องรู้ให้ได้ อยากกรี๊ด อยากปักหมุด พี่จ๋าพูดดีมากๆอะไรเงี้ยเลือกสีอะไรคะเสือกเสือกอีกแล้ว ทีละเรื่อง สุดท้ายแล้วเราก็ไม่ต้องมานั่งทุกข์ว่ากูจะต้องอาฆาตแค้นกูจะต้องทุกข์สุดท้ายอ่ะ คือวันนี้พี่เขาคุยกับจ๊าเขายังร้องไห้อยู่เลย ร้องไห้ อยากจะเข้ามาเยี่ยมพ่อจ๊าบอกว่าพี่เชื่อไหมว่า ตอนนี้พ่อมันต้องปลอดเชื้อเนาะพ่อจ๋าอะไรเงี้ย เขาบอกเขาร้องไห้ร้องไห้งั้นพี่เอากระเช้าไปให้น้องจ๊ะได้ไหมพี่ไม่เป็นไรเลยงั้นถือเคสเลยนะถ้าพ่อ ลุกขึ้นมาคุยกับพี่ได้อะ พี่ต้องหาพ่อนะมาคุยกัน เขาร้องร้องแล้วเขาบอกว่าเขาไปขอหลวงปู่ทวดมาแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็พ่อแม่พี่เขาอะก็ไปขอหลวงปู่เอี่ยมจ้าบอก วันนี้เรามาให้กำลังใจกันนะพี่อะไรเงี้ย จ้าก็รับปากมัน
ซึ่งจ๊ะเองก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการเอาผิดใดๆฉันเองก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายและก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อจ๊ะด้วยนะคะขอให้ท่านหายไวๆนะคะ